สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้นะจ๊ะก็มารีวิวรถจักรยานไฟฟ้าที่เราสั่งมาจากเว็บช้อปปิ้งนะจ๊ะว่ามันจะขี่ดียังไงนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูนะจ๊ะเราขี่แบบไหนนะจ๊ะ ไปละไอ้ดำ อ่ามามาสาธิตก่อนแล้ว สวัสดีจ้าช่องบ้านสวนลุงมนนะจ๊ะวันนี้มีพรีเซนเตอร์ มาสาธิตให้ดูรถ จักรยานไฟฟ้าจะซื้อได้ทลายนายสี่เดือนแล้วเนาะ เวลาจะขี่ก็คือ ทำยังไงก่อนไขกุญแจ ไขกุญแจใช่ไหมแล้วก็กำมันก็ไปเลยอันนี้มันจะมีปรับกี่เกียร์นะ สามเกียร์เกียร์อยู่มองไหน โอ้ยมารีวิวดีๆแม่พ่อใหญ่เอ้ย อันนี้นะจ๊ะเวลาจะเวลาจะขี่เนาะ อันนี้คือกุญแจปิด แล้วก็เปิดก่อนมันจะขึ้นนาแบบนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้วให้กำ กำไหน กำแล้วก็บิดไปเลยกำเบรกทั้งสองแล้วก็บิดไปเลย ก่อนจะบิด ก่อนจะบิดคือ ปรับเกียร์ก่อนอันนี้เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามนี่นะจ๊ะอันนี้เกียร์สองอันนี้เกียร์หนึ่ง จุกนะ ไปเลยนี่เกียร์หนึ่งนะจ๊ะนี่เกียร์หนึ่งคือแบบว่าสำหรับผู้เฒ่าครับนะเนาะค่อยๆไปนะไปละ <laughs> ซื้อไว้ให้ไปโรงเรียนจ้ะพ่อขับรถไม่ค่อยได้ขับมอเตอร์ไซค์บ่มีกำลังแหละ ยังบ่ไหว ที่หลานชายปิดเทอมนะจ๊ะก็เลยเอามาดา อันนี้ซื้อ เจ็ดพันเก้าร้อย เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบใช่ไหมนาย ฮะเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทแปดพันนั่นแหละ สิบบาท นะ กะชาร์จไฟ กะชาร์จทุกวันน่ะ หมายถึงชาร์จไว้ล่ะนะแต่ว่ามันก็บ่ได้หมดทุกวันเนาะ นายมีแต่ไหมล่ะนาย ขึ้นมาแม่ไปครับฝั่งนู่น กะจะพา ทัวร์นะจ๊ะ
อ่ะรู้ไหมอ่ะลืมเอาวิดีโอตั้งนาน
ไฟฟ้า เอาเหรอ
อ้าวพูดคนเดียว
จะพาทัวร์จ้ะ เวลาเลี้ยวก็กดไฟเลี้ยว อันนี้กดไฟเลี้ยวนะจ๊ะ บีบแต่ อันนั้นยืนถ่ายอันนั้นถ่ายแล้วเป็นภูเขาอันนั้นจับมืออ่าตรงนี้ เออใครแดดลงเราไปค่ะ เออ รับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะอาก็ห้าร้อยหนึ่งอาตีไปร้อยหนึ่งไอ้นายเท่าไหร่
สามสี่ สามสิบสี่สิบประมาณนี้
ร้อยสี่สิบ อันนี้คือเกียร์หนึ่งอันนี้คือแบบ ไปเรื่อยๆสบายๆ
อุ้ยอามาตาม
ถ่ายวิวนะจ๊ะ
เกะกะ
ขี่กลับ กลับเลย อาจจะชอบลืมแบบถอนเกียร์อะไรเงี้ย บรรยากาศในหมู่บ้านจ้าแต่ว่าไม่ได้เข้าไปในหมู่บ้านเนาะกลัวเขาจะว่าไปอวด <laughs> ครับธรรมดา นายจับหมาเดี๋ยวนายจะตก ลุงมนน่ะไม่ถึงร้อยอ่ะลุงมนก็ไปได้นะ ไปไหมอาพาขับเที่ยว
บ่
ถึงบ้านแล้ว อันนั้นนี่นอดอะไรอ่ะ
นวดรถนี่แหละ แล้ว
มันไม่มี มันมีแต่นี่
ตา